ขอบคุณมากนะ ขอบคุณพ่อไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมไปสาว
กินยักเลี้ยงแม่นบ่
ครับ
เอิ้น FC เพิ่นกินน้ำแหน่
มาเด้อ FC มากินมากัน
โอ้ยเอิ้นก็บ่เหลียวเบิ่งหน้าเพิ่นเนาะ
วางไว้เลยเดี๋ยวมันก็อ่อนเอง
เดี๋ยวละ
กินกิน
ยังไงมันอ่อนกว่านี้ก่อน
อ่อนกว่านี้ก็พุ่นน่ะเดินเติบมันก็อ่อนเอง
มันสิพากัน
ได้ไหม ถ้ามันถึงน้ำปั๊บมันก็จะอ่อนเอง
เด้อมากินแตกกันก่อน
เอา
โอ้
ว้าว
มันจิแจกน้ำกันว่าซั่น
อ้าวทำไมมันเป็นสองอ่ะ
อันนี้เพชรอันนี้บ่เพชร อ่ะอันนี้เพชร
ตั้งไว้ก่อน
ได้เบื่อละ
อันนี้เอา
เผ็ดบ่เผ็ด
โอ้ยอยากมันกินเผ็ดเด้อมันกินพริกมากเนี่ยมันจาก
กินเผ็ดบ่ได้เธอมื้อแลงไปมุดผ้าห่มข่อยยีเฮ็ดจังใด
เออ
บ่ได้
วะ
แล้ว
ออกฮ้อนแสบเต้นโดงโดงลงพุ่นเด้
อย่ากินเผ็ด เออ
เมื่อคืนนี้แซ่บบ่กินน้ำ
แซ่บเยอะ
บ่แซ่บแล้วแต่ว่ามันเผ็ด
บ่ดัง
แซ่บเยอะ
แซ่บอยู่โอ้ย
มึงแซ่บแต่กูเผ็ด
เผ็ดก็เผ็ดทีเดียวกันเนาะ
เผ็ดก็เผ็ดผู้เดียวเจ้าเนาะว่าซั่น
อันนี้แซ่บปะติ
อันนี้บ่เผ็ดเนาะ
แม่นบ่ แดงแหนมเนืองเอาโฆษณาให้เพิ่นจักหน่อยเพราะว่ามันเป็นแหนม
ยำเมียงเด้อยำเมียง
ที่แซ่บที่สุดในประเทศไทย
10 บาท
คือ
320
แหนมเนืองที่ไหนก็ได้นะครับอยากจะให้พวกเราไปรีวิวแดกฟรีก็บอกได้ <laughs>
เดี๋ยวสิป้าหมอ
โฆษณาฟรีนะครับแต่แดกฟรี
เอานี่เอา
โอ้ยอยากกินหมกม่วง
กินอยากว่าหวา
อันนี้เอา
ข้าวขนาด
คันนั่งสบบ่
ป้อนแด่เมียจ๋า
คันแบบนี้
กินเป็นใช่ปะ
สิลองกินเบิ่งนี่ละ
อย่าได้ให้กินแต่แนวอื่นเนาะ ให้กินแต่
กินอาหารเวียดนาม
อย่าใส่พริกให้เราด้วยล่ะ
คือได้เคยได้เมียเวียดนามนะ
วะ ไม่ต้องกินใช่นะ
โอ้กินอยู่ครับปลาแล้ว
บ่
บักยักบักยัก
บ่น้ำ บ่น้ำได้ใช่
บักยักมันได้
ยังไม่ได้กินเนาะกลับไว้เนาะ
ผู้ใดสิมาหาเนาะ อุ้ยเกือบต่ำกัน
นี่อยู่ คนสิมาหานี่เมียเก่าเพิ่นนี่
สามสาวสวยนะครับ และอีกหนึ่งหนุ่มหล่อ ปากมันคือปากแบกกินหญ้าแต่บัดนี้
หาว่าปากแบก ปากหนูปากหนูชัดๆเลย
ปากหยัง จอนฟ้อนบ่ ไปเอาหนูมาปิ้งมาห้องมานี่ ไม่ทิด
ค่ะค่ะ
แต่ว่าคันแม่นน้องเดือนอยู่มื้อนี้ที่
จะกินมันจะยัง
ซอยจุ มือตลาด
ผลไม้
ผลไม้
พริกร้อนใจหำ
ยั่วหน่อย และยาว เดี๋ยวกินยั่วมัน อ้ำ เอาใครกินยั่วที่สุดสวยที่สุด ทำให้ดูหน่อยดิ
อืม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 
เออเอาไหม เอาไปป้อน เอาสองคนที่ป้อนเนี่ยถ้าเป็น ย่างสิเลือกกินน้ำผู้ใดก่อน เอาลองมึงด้วยมันสิเลือกกินน้ำผู้ใด บางเมียป้อนสองคนเนี่ยมันจะกินของผู้ใดก่อน
ยัดบักพริกใส่หลายๆ
ไม่ทำละ
พูนเพิ่นทากินน้ำน้องเดือนผู้เดียว
มันกล้ากินบ่ภาพความมันเนาะ เห็นเลย
หาเห็ดอ่ะ
เห็นไหมทำเลยลองดูมันจะกล้าทำไหม
กล้าอยู่แล้ว
จ้า เมื่อนั้นน่ะบอกไว้หอมแก้มหอมหลอกๆว่าสั่นหอมเต็มปอดเลย
ลองดู ลองดูมันกล้ากินไหม เอา เออ
เฮ้ยเจ้านี่เฮ็ดให้ข่อยขาดทุน
ทำเลย เฮ็ดเลย แล้วมันจะกินไหม
ตัดเงาใส่เลย
เอาให้มันกินเลย เอาหมายความไว้น้ำก็ใจยากมึงเฮ็ดคืนเด้อ ใครจิใจว่ากัน
บ่มันเกรงใจน้องฟ้า
อ๋อเอามาเห็นน้องฟ้าซะ
เจ๊กำลังเฮ็ดให้กิน
บ่ ยำป้อนมันเนาะ
ยำป้อนยำป้อนบ่
บ่กินบ่ได้เด้เขาเครียดได้ป่ะเนี่ยเขายำป้อนเรา
เมื่อนั้นเอ็มทุบไข่ให้กินยังบ่กินเลยอ่ะมือฟาดแป้ลงนั่นนะ ปาดเบิ่งปากแล้วแน่ เบิ่งแม่ผู้สาวพันไหอาปากกว้างๆ
โอ้ ใหญ่พูด แต่เล็กอันนี้หน่อยนึง
พอกันนั่นละกินน้ำผู้สาวก่อน
กันสั้น มันใหญ่ฟ้ามันบ่หลมปากมันหย่ำซะเกินให้มันได้เครื่องนึงแล้วจังคายออกมา
อุ้ยดีลีวะ
แม่น สงสารเขาเขากินยาก ปากน้อย
ครับ
แถวนี้น้ำ จะเห็นไหม
ยำก่อนเดี๋ยว
อืมแต่เล็ก คำเดียว
เอาละครับเบิ่งนกเอี้ยง นกขาบกินเงี้ย
มันต้องเฮ็ดฮา เธอต้องทำน้ำอ่ะไอ้ฟ้าก็ได้ไอ้ฟ้าเคี้ยวกัน แต่ป้อนมัน ไม่นั้น
หืม
มันไม่มีส่วนหา กินอย่างเดียว มันต้องแกล้งมันบ้าง ต้องรับทุกบทแล้วก็ต้อง ทำได้ทุกบท
นี่ถือว่าซ่อม
เป็นพระเอก เป็นซ่อม การแสดงเนี่ยควรจะต้องซ่อมให้เก่งเพราะว่าอะไร เวลาเอาจริงจะได้รู้จักว่า เราซ้อมบทมาแล้วชัดเจนเจ๋ว เห็นดาราไหม เห็นดาราไหม เขาเก่งไหมเราต้องซ้อมก่อนเหมือนเขานะ มันต้องทำได้
ยำแหลกบ่ละอ้าย เอาฝ่ายำแม่ยำให้เรา กินของเมียใหม่เบิ่งดู
อืม
เข้าไปแจกกันไปพระ หนึ่งชิ้นป้อนมัน
ป้อนผัวแน่นั่น
อีปอบนี่กินเอากินเอาไว้ติ
เฮ็ดปากบ่อนคือป่าบูละ
เฮ็ดตบๆอยู่แต่โดนๆพุ่นไหม
กินเป็นจะบ่
นี่
กินเป็นตัวแต่อันอื่นยังเป็นเนาะ
ไม่เอา
เขียนหนังสือ
ว่ะ
เขียนเพลง
ไปป้อนไหม ไม่ได้เอาไปเลย คาบมันคาบป้อนมัน
เป็นไง
มันจะกินไหม เดี๋ยวมันจะกินแต่ของน้องเดือดน้องน้ำ
อืม
เอาคนหนึ่งป้อนพริกคนหนึ่งป้อนเนี่ยมันจะกินอะไรกัน
บ่กินพริกแน่นอน
พริกมันหวานเด้ มันปฏิเสธไม่ได้ในการแสดงต้องกินหมดเด้
นี่คือการซ้อม
แมน หยุดมึงฟ้ากินไปจัดการ
นี่เหรอ
คนหนึ่งทาพริกเอา
อืม
มื้อบุญเฮาสิจัดคอนเสิร์ตเด้
ไปพร้อมกัน
ยักษ์ใส่เป็นโต ยืนได้เด้คอนเสิร์ต
จำไหม มาอยู่ทางนี้นะ ไปนั่งกลาง
เอาอยู่กลางไป
พวล
กลางเอาแขนออก
มาเปลี่ยน
เขาให้นั่งกลางพุ่นนะ นั่งกลางหัวใจของเธอ
เอ้าพริกจุ่ม โอ้ยไป
จริงๆของผู้ใดก่อน แล้วก็
กัดบ้านใช่ไหม
การแสดง แม่กัดป้อนใส่ปากเลย
ได้ไหนก็เมื่อกี้เรา
การแสดงต้องทำได้ ต้องทำได้
ต่อแล้วต่ออีกอ่ะอ่ะอ่ะเงี้ยเงี้ย
อืม
เงี้ยเงี้ย อ่ะ
ฮะ คาบนักไหน
ห้ามเอามือหยิบเด้ห้ามเอามือหยิบ
จะคาบนักไหนเอา
เจ้าหวาน
จะกินก็ได้
จักแล้วบาดนี่ เอ้ย ทางนี้เดี๋ยวคือว่าคาบให้เขา
เอาทางนี้
อย่าไปกัดเพชร
ทางนี้
เฮ้ย
คาบแม่
เดี๋ยวเร็ว
เร็ว
เอ้ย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 
อุ้ยเขาจะปล่อยให้เราบ่เอา ก็บ่เอา ยัดให้เรากินเลยให้เรากิน
เอาเห็นไหม เนี่ยไปได้
นี่เสร็จ
ตามบทหมอพริกก็ต้องกิน ต้องแสดงได้
เดี๋ยว
อ้าว
บทคือบท
สิคาบเหรียญบาทบ่
ครับนั่งยังบาท
เอ้าคาบกับผู้สาว
ยังไม่ทันตาย
ยังดีไหม
ไหม
ไม่ทันตายเห็นปะเออมันเล่นมุกได้ด้วยไหม
คือ มือเขาพาขวัญนี่เขาเสียเจ้าบ่าวเจ้าสาวคาบเหรียญบาท ไม่ต้องคาบแล้วกูดูดลิ้นกันรถวางสิเลย <laughs> จิยัก มาที่แตกยังเหรียญบาทด้วยที
กินเยอะๆนะ กิน ทำยังไงกินเยอะๆต้องได้ทุกบทแล้วก็ต้องได้ทุกสไตล์
เหมือน
อืม ฉันด้วยต้องแบบนี้ นี่นะ กินให้ยั่วคนอยาก
เอาน้ำนี้ไปให้เที่ยนึงแล้วเผ็ด เดือนในเดือนเบิ่งคลิปนี้มาเด้อ
เป็นต้นเนาะ คือสิอยากเนาะอยู่บ้าน
อืม
เฮ็ด
แหนมเนืองอยู่ลาวก็มี
ให้ไปสวน
มีเรื่องมากับ
แซ่บอยู่ลาวน่ะแซ่บ
เออกินนะ
แหนมเนืองบ่แซ่บส่ำสาวลาวดอกเนาะ แม่นบ่
คือ
กูก็บ่ได้ว่าแหนมแซ่บเด้ <laughs>
อืมพี่เหียนนะ
เต่าอ่ะ
เจ้าบ่ซั่น
กูนี่แหละแซ่บ
แนมหาอีหยังเก็บแล้วบอกกะละมอกกะละมังน่ะฟ้ามันสิบุ่มอีกเด้ อะไรอะ ชามน่ะนะ เดี๋ยวมันสิบุ่มอีกสนอก แน่ใจบอกว่าไทยอันแหนมเนือง
จักมันสิถือกใส่แหน่ <laughs> คือมุมกล้องมันได้นะนี่
อื ม
นะ
ทำไมมันเล็ก
นางนี่มุมกล้องบ่ทันได้อยู่
เสือเบิ่งบางมา
บ่ทิศยักอยู่ ได้จังไหนเนาะทิศ
บ่ไปใส่แล้วผู้สาวหลายไปเนี่ย
ไปนั่งบาท ตัดจะท้อนมัน
เขาจะสวยขนาดไหนเวลาเขากินแหนมเนืองเขาก็จะออกมาเป็นตัวตนของเขาทุกคน
เมื่อตายเนี่ยขอ
ตาเหลือก
เอาบาดนี้แบกินหญ้าบาดเอากินเข้าไป เอาอันนี้
สแต็ก ใช่ปะ
แก้วคุณเนี่ยฮะ
วะ เฮ็ดหยัง
อีนี่คือว่ามี300องศานำเขา
คือว่า ให้มีวะ
สอนลูกละ สอนศาสตร์นี่เห็นมีศาสตร์หนา
แดกเข้าไปนะครับปึ๊บ แบกแค่นยา
ได้กินว่าเรียกควายอยู่
แบกแค่นยา
อือฮึ
ซื้อมาเผื่อเลย
น้องน้ำกิน
เหมือนกันเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าน่ากินอดไม่ได้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไม่จะอาหาร ไม่อ้วน
อืม
นี่คืออะไร จะแยกแดกหน่อย
สลัดโล แดก
โอเคทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินน้ำกัน